สวัสดีครับวันนี้พบกับมีมาร์คนะครับ สวัสดีกับยามเย็นครับผมก็ตอนนี้ก็เพิ่งให้อาหารเสร็จ ให้อาหารทางฟาร์มเลย ก็ <coughs> หลายคนเคยถามมาร์คว่า มาร์ค มีอะไรบ้างในฟาร์ม แล้วก็ จะพูดยังไงดีมันก็มีหลายอย่างเนาะแล้วก็ มีหลายคนถามว่าใช้งบในการทำฟาร์มไปทั้งหมดเท่าไหร่ ทั้งหมดอันนี้มาร์คบอกก่อนว่าเมื่อก่อนเนี้ยมาร์คใช้เป็นซาแลนในการมุง ไม่ใช่มุงเนี่ยใช้ซาแลนในการล้อมทุกๆอย่าง และคราวนี้ พอหลังจากที่โดนหมากัดเรื่อยๆหมากัดเรื่อยๆ จนแบบ สัตว์เราเริ่มตายขึ้นเรื่อยๆโอ้ยไม่โฟกัสอะ สัตว์เราเริ่มตายขึ้นเรื่อยๆปุ๊บก็ได้เก็บเงินก้อนหนึ่ง ก่อนที่จะเข้าโควิดก็เก็บเงินในก้อนหนึ่งแล้วก็มาทำทุกๆอย่าง คือล้างทิ้งหมดเลยทุกอย่างแล้วก็จะเก็บแค่พวกเศษสังกะสีหรือไม้อะไรอย่างนี้โอ้ยมันไม่โฟกัสอะโอเค ก็ เดี๋ยวจะมาพาทัวร์ก่อนว่าในตัวฟาร์มมีอะไรบ้างโอเคนะครับผมก็ก่อนที่จะไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มาร์คด้วยละกันนะจ๊ะ นะจ๊ะอีกแล้วทำไมหลังๆชอบติดคำนี้จัง โอเคปะไปดูกันเถอะไปดูกันเถอะ ครับก่อนเข้าฟาร์มเนาะก็จะเจอกับนี่ก่อนเลยหนูนา เป็น หนูสายป่าที่ดักมาได้ในตอนนั้นแล้ว ตัวมันยังเล็กอยู่ก็เลยเอามาเลี้ยงเอาไว้ตอนนี้ก็โอ้อ้วนตุบเลยนี่แต่ละตัว เลี้ยงด้วยอาหารเป็ด แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ตำหยวกของมาร์ค นะครับ ก็ถัดมานี่เป็น ตัวใหม่ล่าสุดเลยที่เพิ่งได้มายังไม่พออาทิตย์เลย ซื้อมาไม่ใช่ซื้ออันนี้ขอเข้ามา เขาให้มาแล้วแหละเป็นโรดไอแลนด์อเมริกา ก็จะมี2รุ่นจะเป็นรุ่นนี้รุ่นเดือนหนึ่งกับ ในนู้นจะมีอีก4ตัวที่เป็นรุ่น2สัปดาห์แล้วก็จะมีพวกบาร์กี้ที่มาร์คเพาะพันธุ์เองโอเคเดี๋ยวเปิดให้ดู บาร์กี้นี่จะเป็นบราม่ากับซิลกี้ผสมกันฮะ ไอ้สีเหลืองๆนี่จะเป็น โรดไอแลนด์ ก็จะมีตัวนู้นอะที่ไม่ใช่โรดตัวนู้นเป็นบาร์กี้เหมือนกัน ทุกอย่างเป็นบาร์กี้หมดเลยก็มีแค่ไอ้4ตัวนี่แหละที่เป็น โรดนอกนั้นก็เป็นบาร์กี้หมดเลย อันนี้เป็นรุ่นลูกอันนี้ก็เป็นลูกเพิ่งได้มาใหม่แค่12ตัว แล้วก็มีไก่ต๊อกเพิ่งออกได้4ตัว ออกจากไข่ แล้วก็วันนี้บาร์กี้ออกอีกเพิ่งออกมาได้5ตัวก็ยังเหลืออีกหลายตัวโอเคเข้ามาก็จะเจอเล้าใหญ่เลยอันนี้เป็นเล้าเป็ด เล้าเป็ดเลยเล้าเป็ดไข่ก็แล้วก็จะมีห่านตัวหนึ่งตอนนี้เหลือตัวหนึ่งแล้วตอนแรกตายหมดแล้ว ตายไปตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง อันนี้เป็นเล้าเป็ดนี้ ซื้อมาจาก ที่เขารื้อบ้านอะ ซื้อต่อจากลุงมา ก็โซนนี้จะเป็นห้องแถว ตรงเนี้ยตอนแรกก็ปรับเปลี่ยนไปหลายอย่างเหมือนกัน ตอนแรกก็จะทำเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องสัก 7-8 ช่อง ตอนนี้ก็คือ ค่อยๆขยับขยายตอนแรกก็ใช้เป็นเหล็กหมดเลยก็ไม่ไหว วัดเป็นทุนแล้วไม่ไหวก็เลยเอาเป็นไม้ ที่พอหาได้เป็นไม้เลี้ยงเป็นไอ้นี่เสานี่เป็นไม้สะเดาต่อครับ แต่เสาข้างล่างเป็นปูน ก็โอเคเดี๋ยวพาทัวร์ทีละอย่าง ก็มีเป็ดแล้วมีโรสแล้ว อันนี้เป็นไก่ดำ KU ภูพาน ครับเป็นพ่อแม่พันธุ์ ก็จะเหลือแค่พ่อแม่พันธุ์ลูกขายกินหมดแล้ว ก็ขายเรื่อยๆครับ นี่พระเอกของฟาร์มตัวป่วน ซึ่งเป็นไก่ที่มึนที่สุดมันคือ American Silkie สีพาสเทล ตัวนี้เลี้ยงตั้งแต่เป็นลูกเจี๊ยบอะพี่ชายที่เขาเป็นดีเจเขาให้มา เขาเลี้ยง Silkie โดยตรงแล้วคราวนี้เขาเลี้ยงแต่สีขาวมันได้สีดำอันนี้เขาก็เลยให้มาฟรีๆเลี้ยงมาตั้งแต่ตัวกระจี๊ดเดียวอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นนี่ไงบาร์กี้แต่จะบอกที่พ่อแม่พันธุ์บาร์กี้ ก็จะมี Silkie ติดอยู่ด้วยนิดๆหน่อยๆนี่บาร์กี้นี่ตัวเมีย บาร์กี้จะเป็นอย่างนี้ แต่อันนี้เป็นของสีขาวนะครับ ก็จะเป็นทรงบราม่าเลย แต่ว่าขนก็จะมี Silkie ติดอยู่ อันนี้เป็น Silkie ก็อันนี้มันอยู่กันได้ แต่อีก2ตัวอยู่ด้วยกันไม่ได้ตีกัน ก็ในนู่นก็กำลังกกไข่เลยเป็นบาร์กี้เหมือนกันแต่เป็นสีดำโอเคก็สองช่องผ่านไป ปิด นี่ภูมิใจนำเสนอ ตัวนี้เป็นเป็ดเทศครับ เป็ดเทศ ไปซื้อมาได้ ตอนนี้อายุ2 เดือน ซื้อมาตอนเดือนหนึ่งซื้อชาวบ้านเข้ามา ก็นี่เริ่มเปลี่ยนขนละ ก็เลี้ยงจากตัวอายุ3 สัปดาห์ ตอนนี้ก็อายุ2 เดือนละ โอเคก็ขังไว้อย่างนี้ก่อน ยังไม่มีเวลาทำคอกให้เลย ขยับไปเรื่อยๆ นี่กินอิ่มแล้ว อิ่มหมดแล้วก็ อันนี้เป็นไก่ต๊อก ไก่ต๊อกซื้อมาจากที่อีกอำเภอหนึ่ง เลี้ยงตั้งแต่เอ้ยไม่ใช่เลี้ยงสิอันเนี้ยเลี้ยงซื้อเป็นลูกเจี๊ยบมานี่เป็นลูกเจี๊ยบมา ซื้อจากลูกเจี๊ยบที่ออกได้2 หรือ 3 วันนี่แหละ มันเหลือ4 ตัวมันเหลือ7 ตัว แต่ก็ตายไป4 ตัวละเหลือ7 ตัวมาก็เลยเหมาเข้ามาไอ้ตัวนี้คือไก่ดำครับ เป็นไก่ดำมองโก ซื้อไข่เชื้อมาจากฟาร์มเฮียหนึ่งที่บุรีรัมย์ก็ได้ไข่เชื้อมา5 ฟอง ฟักออกได้2 ตัว แล้วก็ตายตอนเล็กๆไปละตัวหนึ่งแมวกิน ก็เลยเหลือตัวหนึ่งก็เลี้ยงรอดมาจบถึงปัจจุบันเนี่ยคือตอนนี้อายุ1 ปีแล้วนะตัวเนี้ย สีสวยมากเลย1 ปีแล้ว อันนี้เป็นซิลกี้ตัวผู้2ตัว มันอยู่ในเล้านู้นไม่ได้มันโดนตี ก็แม่ไก่นี่แม่ไก่มันมาไข่อยู่ตรงเนี้ย มันมาอาศัยไข่มันเย็นแล้วมั้ง อันนี้เป็นเป็ดไข่นะก็จะมี กากีแคมเบล แล้วก็จะมีกากีแคมเบลผสมปากน้ำหน่อย ตัวไหนอะให้ดูตัวไหนได้ที่มันจะออกเขียวๆหน่อย ตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้น มันจะเป็นออกเขียวๆหน่อย เห็นไหมครับเนี่ยหัวมันจะเขียวๆหน่อย แล้วก็จะมีอี้เหลียง อี้เหลียงก็จะมีเหลือตัวนี้เหลือ3ตัวเอง1ตัว2ตัว3ตัว แต่ไอเป็ดไอเนี้ย1ตัว2ตัวเนี่ยเขาให้มา คือที่บ้านเขา อยู่กลางนาแล้วคราวนี้เขากลัวไอ้ตรงเงินตัวทองกินมันเหลือ2ตัวไงตอนแรกเขามี10ตัวมันเหลือ2ตัวเขาก็เลยให้มา เห็นว่าบ้านมาร์คเลี้ยงเยอะ ส่วนนี้จะเป็น เป็ดตัวผู้ เป็ดตัวผู้เอาไว้ผสมขายไข่เชื้อ ก็เอาไว้ทำพันธุ์นั่นแหละ ตอนนี้เป็นเป็ดตัวผู้ก็ตอนแรกมีตั้ง10กว่าตัวก็ตายบ้างกินบ้าง มีอีเหลียงนี่เป็ดปากน้ำหัวจะเขียวๆอย่างนี้เนี่ย ไม่รู้นะเขาบอกมานะคือ อันนี้มาก็ซื้อเข้ามาเหมือนกันตัวละ60 บาท ตอนนั้นซื้อมา5ตัวแล้วก็ มาร์คเพาะไข่เชื้อได้ตัวผู้ติดมาอีกนิดหน่อย อันนี้เป็นไก่ไข่เหลือแค่นี้เอง ปลดหมดแล้วอันนี้เอาไว้สำหรับกินไข่ ที่นี่หน่อยเหลือ มันจะเหลือ6ตัว แล้วก็ตัวนู้นจะเป็นตัวผู้เนี่ยที่มีหงอนเนี่ยเป็นตัวผู้ ซื้อสมัยเป็นลูกเจี๊ยบมาเนาะมันก็เลยติดตัวผู้มาด้วยก็เลย อ่ะไหนๆมันติดมาก็เลี้ยงมาเลย แล้วตัวนี้เป็น คาโก้ เป็น Black Australorp ผสมนี่แหละได้มาจากฟาร์มของพี่แยมที่บุรีรัมย์อันนี้เป็นฟาร์มวิมานตุ๊ด อันนี้ขึ้นชื่อเรื่องไก่ผสมเลยเนี่ย โอเคแต่ข้อไก่ก็ใหญ่นะเอาไว้ โควิดหมดเดี๋ยว จะลง50ตัว คือทำคอกเผื่อไว้แล้วล่ะ ก็ไม่รู้ล้าวจะพังก่อนจะได้ซื้อไก่หรือเปล่าไอ้ตัวนี้เป็นบากี้ พ่อพันธุ์ มันตีกับไอ้ตัวในเล้าแล้วตัวนี้มันแย่กว่า ก็เลยเอาจับแยกไว้ อันนี้เพิ่งทำเลยอันนี้เพิ่งทำได้ประมาณเดือนหนึ่งเป็น เล้าไก่บ้าน ก็จะเพาะไก่บ้านเอาไว้ชั่งกิโลขาย ก็ได้ตัวเล็กๆมาเนาะ อาศัย ที่แม่มันนะ แม่มันไข่แล้วคราวนี้ไข่มันล้นอกก็เลยเอาไข่นะมาฟักเอง ก็ได้ลูกมา 10 กว่าตัวก็ตายไปบ้าง อันนี้ก็จะมี Leghorn เนี่ย Leghorn ตัวกลาง ก็เหลือตัวนึง แล้วก็ไก่ดำ2ตัวเหลือแค่นี้เอง ตายบ้างขายบ้าง นู่น มีไก่บ้านอยู่บนนู้นตัวนึง ขึ้นไปทำอะไรของมัน บนซาเลน ขึ้นไปทำอะไรของมัน โอ้ไก่บ้านมานี่โคตรดื้อเลย เลี้ยงอะไรก็เออไปหมด เออเหมือนเจ้าของเลย โอเคก็จะมีประมาณนี้เนาะ ก็จะมี เป็ด อันนี้คือรายได้หลักเลย ของในแต่ละวัน ก็จะมีเป็ด กรงแรกก็จะเป็นไก่ดำเคยูภูพาน อันนี้คือช่วงนี้ไม่ได้ปั๊มลูกเลยเพราะว่า อย่างว่าเนาะคือ ก็ไม่ค่อยมีใครซื้อหรอก มันช่วงนี้มันบูมยากแล้วล่ะ เพราะว่า อย่างเราก็ไม่ค่อยอยากจะซื้อ คนอื่นเขาก็ไม่ค่อยมีตังค์ซื้อเหมือนกัน ก็เลยหยุดการปั๊มไว้ก่อน ถัดมาก็จะเป็นบาร์กี้ แล้วก็เป็นไก่ต๊อก แล้วก็เป็นเป็ดตัวผู้ แล้วก็เป็นไก่ไข่ ไก่เนื้อ แล้วก็จะมีหนูนาตรงนู้น หนูนานี่เป็นชุดทดลองนะ แล้วก็จะมีไอ้เนี่ย โรดไอแลนด์ ไซส์ลูกเจี๊ยบ ก็ฟาร์มาก็มีแค่นี้เอง ก็อันนี้เป็นคลิปอัปเดตฟาร์มก่อนนะ ไอ้กระปุก มันคือไอ้กระปุก ก็โอเคเดี๋ยวให้ดูอีกรอบๆ ก็จะมีแค่นี้เอง นี่คือฟาร์มหลังบ้านหลังบ้านจริงๆ นี่คือบ้านมาร์กเลย นี่คือห้องนอนมาร์กเลยนะ เนี่ยห้องเนี้ยห้องที่มีจานดาวเทียมลงมาเนี่ย นี่คือห้องนอนมาร์กเลย แล้วตรงนู้นก็เป็นห้องโถง ส่วนที่ทำงานก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็จะเป็น ในนี้ก็จะมีตู้ฟักเอาไว้ในนี้ เพราะว่าเอาไว้ในนี้แล้ว มันไม่ค่อยขึ้นบ้านกัน เราไม่ค่อยขึ้นบ้าน ก็มาร์กจะทำนั่งทำตรงนี้มาร์กจะขึ้นบ่อย ก็จะไปกลับโค้งกลับไข่อะไรก็ว่าไป ส่วนตรงนี้จะเป็นโรงเรือน กล้าไม้ เป็นโรงเรือนเก่า ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วไม่มีเวลา โอเค ในส่วนของ ฟาร์มก็มีแค่นี้ เดี๋ยว จะมาสรุปว่า ทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มาร์คใช้เงินไปเท่าไหร่ เนาะ ไอ้นี้แล้วกัน ใช้เงินไปทั้งหมดเท่าไหร่ ก็ถ้าเป็นในระบบบ้านอะ เนี่ย ถือว่าเป็นฟาร์มใหญ่อยู่เหมือนกันนะ ถ้าเป็นระบบบ้าน แต่ถ้าเกิดเป็นระบบธุรกิจก็คือ อันนี้คือเป็นฟาร์มบ้านๆเลย ก็ โอเค เดี๋ยวมาไปสรุปให้ดูว่า ใช้ซื้ออะไรไปบ้าง ก็จะเป็นเนี่ย ซื้อไอ้นี่ ซื้อกระเบื้อง ซื้อตะปู ซื้อเมทัลชีตข้างบนนี้เป็นเมทัลชีต แล้วก็ขาดเหลือก็ใช้สังกะสีนิดหน่อย เมทัลชีต ซื้อไม้ไผ่ ซื้ออะไรอ่ะ ซื้อน็อต ซื้ออะไรเงี้ย อะไรที่มาร์คซื้อเนาะ เดี๋ยวมาร์คจะมาอัปเดตให้ดู แต่ บอกก่อนแล้วว่าราคาไม่แรงมาก แล้วอยู่ที่เราจัดการด้วย แล้วบอกอย่างคือทุกอย่าง ที่ทุกคนเห็นนะครับ มาร์คลงมือทำเองทุกอย่างทุกขั้นตอน เลื่อยไม้ขุดหลุมเสาตั้งเสาอะไรเองเงี้ยคือทำทุกเองทุกอย่างเลยคือ ผ่านมือมาร์ค 95% อ่ะอาจจะมีแม่มาช่วยจับตอนเอาไม้ขึ้นส่งสังกะสีอะไรเงี้ยโอเคก็จะมีแม่มาช่วยอย่างนี้แต่ว่าในการกระทำทั้งหมดอะคือมาร์คเป็นคนลงมือทุกอย่างตอกตะปูเองทุกตัว นะครับขุดหลุมเองทุกหลุม อะไรอย่างเงี้ย ดึงซาลงซาเลนนี่ก็คือขึ้นเองปีนเองดึงเองทุกอย่าง มุงสังกะสีก็เนี่ยเอากระลอนเนี่ย คว่ำตูดแล้วก็ขึ้นยิงเองทุกอย่าง สว่านยิงเองหมดวัดเองทุกอย่างคือ 95% เป็นฝีมือมาร์คหมดเลย นะครับก็ บอกเลยว่ากว่าจะเสร็จฟาร์มทั้งหมดนี้ ค้อนตีนิ้วเกิน100ครั้งแล้วกัน โอเคเดี๋ยวมาร์คจะ มาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยใช้ไปเท่าไหร่ นะครับก็ เดี๋ยวกลางคืนมาร์คจะมา อะไรอ่ะเดี๋ยวจะมา เขียนให้ดูเพราะว่ามาร์คจดใส่สมุดเอาไว้ ว่าวันที่นี้ซื้อไอ้นี่ราคาเท่านี้อะไรอย่างนี้มาร์คจดไว้คือละเอียดมาก ละเอียดมากนะย้ำคือละเอียดมาก คือทุกอย่างที่ซื้อเนี่ยแม้กระทั่งตะปู20 บาทมาร์คก็จด โอเคเดี๋ยว ไปชมกันครับ ให้ดูอีกรอบนึงในมุมกว้าง เดี๋ยว กว้างไหมเนี่ย นี่ล้อเป็ดอันนี้ห้องแถว นู้นไก่ โอเคครับก็อย่างที่บอกไว้ในตอน ต้นคลิปใช่ไหมครับว่าจะมาอัปเดตทั้งหมดว่ามาร์ค ซื้ออะไรไปบ้าง แล้วก็ในราคาเท่าไหร่แล้วรวมทั้งหมดเท่าไหร่ โอเคแสงมันจะวูบวาบเลยนะครับเพราะว่ามาร์คใช้ไฟข้างบนตัวเดียวแล้วก็มันก็จะโฟกัส ก็จะวูบวาบหน่อย ก็หลักๆก็นี่อย่างที่จดเอาไว้ เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างๆให้ดู ก็บอกก่อนว่าเดี๋ยวจะแจงไปทีละอย่างเลยคือ อย่างแรกคือเสา5ต้นคือมาร์คมีแล้ว1ต้นบวกอีก5ต้นก็เป็น6ต้นตอนแรกมาร์คจะทำแค่เสา6ต้น นะครับแล้วก็พวกตะข่ายสีเขียวพวกอะไรเงี้ยอย่างไม้กวาดในมาร์คก็จดนะเพราะว่าอย่างน้อยมาร์คก็มาทำความสะอาดในฟาร์มใช่ไหม โอเคอันพอไม้กวาดแล้วก็จะเป็นอันเนี้ยน่าจะเป็นหนักที่สุดแล้วก็จะเป็นเมทัลชีต เฉพาะแผ่นตัวเมทัลชีตอย่างเดียวนะครับ มันเมตรละ เมตรละเท่าไหร่จำไม่ได้ละไม่น่าจะเมตรละ70 บาท มาร์คซื้อมา2 เมตรต่อ1แผ่นมันแผ่นละ140โอเคใช่ เมตรละ70 บาท2 เมตรมันแผ่นละ140อะ มาร์คซื้อมา10 กว่าแผ่น มันราคา 1,960 บาท แล้วก็ต้องซื้อสกรูด้วยเพราะว่าใช้ตะปูตอกไม่ได้มันไม่อยู่ก็สกรูอีก200 บาทตัว2 บาทมัน100 ตัวเนาะ แล้วก็เป็นพวกตะปูแล้วก็มีเสาเพิ่มมาอีก2 ต้น คือวัดแล้ว6 ต้นอะเสาระยะมันห่างเกินไป ก็เลยเพิ่มมาอีก2 ต้นก็เป็นเสาทั้งหมด8 ต้น ส่วนเสาต่อข้างบนนั้นจะเป็นไม้เศษไม้ที่บ้านมาร์กเองก็โกรกเองเลื่อยเอง นะครับแล้วก็น็อต นี่1เสาต่อ2ตัว มันยังไงอะ1เสาต่อ2ตัวคือใส่บนกับใส่ล่างมันก็จะทั้งหมดเนาะ8เสาก็16 ตัว16 ตัวก็160 บาทตัวละ10 บาท ไม้ไผ่นี้ไปตัดเอง ลำละ10 บาทตัดมา20 ลำ แล้วก็ตะข่ายสีขาว นี่450 บาทที่เอามาล้อมไก่ไข่นะ แล้วก็เป็นตะปูสังกะสีอะไรเงี้ยแล้วก็กระเบื้องนี่น่าจะเห็นกันนะครับคือมาไปซื้อมาจากลุงคือลุงเป็นช่างรับเหมาก่อสร้างแล้วคราวนี้ เป็นบ้านที่เขาจะเปลี่ยนหลังคาลุงเขาก็เลยซื้อหลังคาต่อมา แล้วเขาก็วางไว้ หลายปีเลย มาไปตัดหยวกกล้วยมาก็เลยถามซื้อเขา ซื้อมา50 แผ่นแผ่นละ3 บาทก็เป็นราคา150 บาท ก็ถือว่าได้ราคาที่ถูกมากเนาะก็เพราะเป็นลุงเป็นหลานกันอะ และอีกอย่างคือเขาวางไว้เฉยๆวางไว้โอ้ 2-3 ปีแล้ว ก็เลยม้าก็เลยขอซื้อมา50 แผ่นเขามีประมาณ100 แผ่นเขาบอกเดี๋ยวเขาจะไว้ทำ อะไรยุ้งถ่านอะไรเขานั่นแหละ แล้วก็ตะปูสังกะสีอีกแล้วก็ตะปูธรรมดาโอเค ก็ สรุปเบ็ดเสร็จทั้งหมดคืออันนี้คือจดทุกอย่างนะจดแม้กระทั่งตะปู20 บาทมาก็จด ทั้งหมดเบ็ดเสร็จทุกอย่างอยู่ที่ราคา 4,440 บาทนี่บวกมาทั้งหมดแล้ว เห็นไหมเห็นตัวเลขไหม ก็ ถ้าใครยังไม่ชัวร์ก็ลองไปบวกกันเอาเองนะครับ ก็ ทั้งหมดทั้งฟาร์มทุกอย่างไม่รวมสัตว์นะ สัตว์นี่เราซื้อมาเองบ้างกับเพาะพันธุ์เองบ้าง ก็จะเป็น ทุกๆอย่างที่มาร์คทำในฟาร์ม แม้กระทั่งตะปูอะไรอย่างเงี้ยก็จดทุกอย่างเลยมีจดวันที่ด้วยเห็นไหมครับว่าวันนี้ซื้ออะไรวันนี้ซื้ออะไร ก็นั่นแหละครับประมาณนั้น ฟาร์มทั้งฟาร์มทุกอย่างมาร์คใช้งบไม่ถึง 5,000 นะครับ แต่บอกก่อนว่ามาร์คลงมือทำเอง นะครับก็ มันก็จะลดค่าช่างลดค่าอะไรหลายๆอย่าง ถ้าเกิดจ้างช่างจริงๆแต่ว่า ยังไงถ้าเกิดจ้างช่างจริงๆมันก็ ลองคูณไปครับวันละ300อ่ะถูกๆเลยวันละ300ก็ ถ้าทำทั้งหมดนี่ก็อยู่ที่ประมาณ 4-5 วันแต่ว่ามาค่อยๆทำไง ทำวันละเล้าวันละเล้าคือเล้าหนึ่งก็อาจจะ2 วัน 3 วัน แล้วก็เว้นช่วงมา แบบ อีก 4-5 อาทิตย์อีกเดือนนึงอะไรก็ทำอีกแล้วคือค่อยๆทำคือฟาร์มที่หลังบ้านทั้งหมดที่ทุกคนเห็นนะครับใช้ระยะเวลาทำทั้งหมดคือ จะพูดยังไงดีอะ คือ ที่มาร์คทำฟาร์มเนี่ยมาร์คทำมาแล้วปีกว่าๆตีว่า2 ปีอะ2 ปีที่มาร์คทำมาทั้งหมดอะ2 ปีแต่ในตอนนั้นคือเป็นฟาร์มที่ไม่ได้มาตรฐานคือใช้ หลักตั้งแล้วก็เอาซาแลนล้อมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่มาตรฐานเนาะ แค่เรา วิ่งชนหรืออะไรเงี้ยมันก็จะพังแล้วแค่ล้อมไก่ไม่ให้ออกมาเฉยๆแล้วคราวนี้มันเกิดเหตุการณ์ที่หมามันเข้ามาบุกก็คือ สัตว์เลี้ยงของเราอะตายทุกวันตายทุกวันคือ เราโทษหมาไม่ได้ว่างั้นเถอะเราก็ต้องโทษที่ตัวเราว่าเราทำไม่มาตรฐานเองมาก็เลยโละทุกอย่างทิ้งคือเอาสัตว์ทุกอย่าง อย่างเป็ดอะมาก็จะไปล้อมไว้แคบๆสังกะสีตีล้อม อย่างไก่นะมาก็จับใส่สุ่มคือบ้านมาร์คมีสุ่มเยอะเนาะ ก็จะใส่สุ่มใส่สุ่มใส่สุ่มแล้วก็เร่งทำก็จะทำเป็ดก่อนเพราะเป็ดมันต้องเดินก็ ตีบริเวณของเป็ดเลย แล้วก็ส่วนซิลกี้พวกอะไรเงี้ยไก่ตรงไก่ตอกเราก็มาซอยในห้องแถวคือมาร์คคิดแบบออกมาแล้วคือพื้นที่ทั้งหมดนะครับพื้นที่ทั้งหมดข้างหลังบ้านนั้นคือ พื้นที่ กว้าง10 เมตรยาว15 เมตร แต่ว่ามันจะเป็นมุมเฉียงอ่ะมันไม่ใช่พื้นที่แบบสี่เหลี่ยมแบบเนี้ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็มันก็จะมีแบบเยื้องมาอย่างนี้นิดนึงอ่ะมันก็จะแบบประมาณว่าฝั่งเนี้ย15 เมตรฝั่งเนี้ย20 เมตรฝั่งเนี้ย15 เมตรเงี้ยมันก็จะเยื้องเป็นคางหมูนิดนึงก็ที่มาเป็นแบบนั้น ก็เลยจัดสรรปันส่วนได้ ค่อนข้างลำบากนิดนึงก็จะมีแค่ทางเดินเท่านั้นเองก็ตอนนี้ยัง ที่มีรถไอแลนด์มาปุ๊บก็อีกสักประมาณ1 เดือนก็ต้องทำล้าวก็ยังไม่รู้เลยว่าจะต้องทำล้าวตรงไหนเพราะว่า ตอนนี้มันก็เริ่มแน่นแล้วเนาะก็ โอเคก็เป็นเรื่องของอนาคตแต่ว่ามาร์คจะบอกก่อนว่า มาร์คจะทำฟาร์มไปเรื่อยๆขยับขยายทำล้าวไปเรื่อยๆ จนตันอะ พื้นที่ตรงไหนว่างก็อาจจะเป็นปลูกผักหรืออะไรก็ว่ากันไปอันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตนะครับก็ โอเคมาร์คก็มาแจงให้ฟังนะว่ามาร์คใช้งบไปทั้งหมดเท่าไหร่และทำอะไรกับมันบ้างแล้วก็ในฟาร์มเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็น่าจะชัดเจนนะครับก็ ใครอยากรู้อะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้หรือใครที่รู้จักมาร์คอยู่แล้วจะไลน์มาหรือจะโทรมาก็ได้นะครับไม่ว่ากัน ก็ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ ก็จบแล้วล่ะ ก็ โอเค ถ้าเกิดใครชอบคลิปแนวนี้เป็นเกษตรอีมั่วอีซั่วอีตัวอะไรนี่แหละ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มาร์คด้วยละกัน เพราะว่า ขึ้นชื่อว่าเกษตรเนาะมันก็จะเป็นในวงของแคบๆ ก็มันก็จะ ตันง่ายใครอยากรู้อะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เดี๋ยวมาร์คจะหาข้อมูลหรือมาร์คจะทำให้ดู ถ้ามีโอกาสมาร์คจะทำให้ดู นะครับ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ต้องขอตัวลาไปก่อนเนี่ยทางหลังพูดลิ้นพันกัน สวัสดีครับ